สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card EP ที่ 101 นะคะทำอะไรเพิ่มการงานจะปังนะคะ มาดูกันค่ะ อธิษฐานแล้วก็เลือกกองไพ่นะ กอง 1 กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 ค่ะ กอง 1 นะคะ อาจจะมีการออกเดินทางนะคะ หรือว่า มีความสุข กับการทำงานลุยกระตือรือร้นนะคะ กับงานที่ทำนี่แหละนะคะ ทำเยอะๆนะคะ ยิ่งขยันก็จะยิ่งปัง ยิ่งขยันยิ่งได้เงินค่ะกองหนึ่งนะคะ กองที่2ค่ะ อาจจะต้องแบบ5ไม้เท้านะคะอาจจะต้องแข่งขันต้องสู้นะคะ ต้องเหมือนสู้กับคู่แข่งนะคะ เหมือนลุยนะคะ พร้อมบวกอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะสู้แข่งขันนะคะ ต้องแข่งขัน กองที่3มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยหรือว่าลำบากในช่วงนี้ทำยังไงจะปังก็เหมือนต้องอดทนอ่ะพยายามทำมันต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุดเดินนะคะ เหนื่อยหรือว่าท้อหรือว่าแย่ไงก็ต้องเดินต่อไป ต้องทำมันต่อไปกับงานที่ทำนี่แหละค่ะนะคะ คนกองสีนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนคุณเนี่ยกำลังจะตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปดี คุณต้องลุยแล้วค่ะ คุณต้องฟันนะคะ คุณอย่างงื้อดาบไว้คุณฟันคุณลุยนะคะ คนกองสีคนกองห้า คนกองห้านี่อาจจะต้องจริงจังซีเรียสนะคะ หนักแน่นมากขึ้นนะคะ เหมือน มันอาจจะมีอุปสรรคแต่คุณต้องแบบจริงจังที่จะทำมันนะคะ แล้วมันจะปังค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังสวัสดีค่ะ